มาครับ มาดู ล็อกกี้ลำนี้กันบ้างครับ จังหวะดันเนินเนาะ กับ งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ ทุกท่านมาชมรถสิบล้อครับรถสิบล้อซิ่งรถสิบล้อแรงเนาะ <laughs> ดูครับกับเนินตรงนี้ เอาเร่งควันดำมาแล้ว หนึ่งธรรมดาหรือเปล่า อุ้ยหยุดครับซับครับ มาหยุดยัดครับ เอา ลองสิลูกพี่ ฟังเสียงหน่อย แหมควันนี่ ท่วมมาเลยครับ <laughs> เอารถแรงครับรถแรงเนาะ สองสี่ศูนย์นางฟ้าครับ อู้ยังแรงครับยังแรง ดินนี่ก็ เท่ากล่องครับ กล่องสูงท่วมหัวเนาะ ทางนี้ก็ เป็นหลุมเป็นบ่อนิดๆครับ ไม่เท่าไหร่เนาะ เอ้าไหวครับไหวไหว ยังแรงอยู่ครับ เดี๋ยวมารอชม สาม เอ็ม แล้วก็ ซูโม่สองสองเจ็ดหรือเปล่า แล้วก็ สาม เอ็ม เครื่องสามแปด น่าจะใช่ครับลำนี้ หัวสูงหรือเปล่าโอ้ใช่ครับ ลำนี้สามแปดครับ สามแปดช่วงล่างเดิมเนาะ เดี๋ยวรอชมครับรอชม งานก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือด้านล่างเนาะเหลือเก็บงานด้านล่างโอ้งานด้านล่างนี่ก็เยอะครับถ้าจะเอาให้เท่ากันเนาะ ผมว่านี่เยอะเลยครับเหลือเยอะเลย ตรงพื้นน้ำนี่คือระดับที่จะเอาครับ ส่วนเนินดินนี่ คือระดับที่ไม่เอาครับไม่รู้ว่าจะแยกออกหรือยังไง น่าจะแยกครับน่าจะมี เครื่องแยกมาแยก เอาเนาะเป็นหินครับ ฝั่งนี้นี่ก็เหลือเยอะครับนี่ภูดินตรงนี้นี่ก็ใช่หมดครับล็อกนี้เนาะ โอ้หนวบยาวไปถึงด้านนู้นครับ ส่วนล็อกนี้นี่ก็นี่ครับเพิ่งมาเปิดใหม่ครับ ไม่รู้ว่าเอารถร่วมหรือเปล่าเนาะ <laughs> ถ้าเอารถร่วมเรียกด้วยครับรถว่างอยู่ครับ <laughs> อยากมาวิ่งงานครับ โอ้ย อยากได้รถก็เอิ้นเด้อลูกพี่เอ้ย อย่าอักเอาหลายเรียนน้ำแน่ พอได้เงิน ค่าขนมให้ลูกไปโรงเรียนแน่ เอาเดี๋ยวรอชมวัยรุ่นตรงนี้กันบ้างครับ โอ้ยจัดในคักจัดในหนักแต่ละหัวนะ โอ้ยว่าได้บีบแต่เลยครับแลนออกเลยเนาะ <laughs> โอ้ยมาดูครับตัวแรง ซูโม่เนาะซูโม่ ลำนี้นี่เดินนิ่มมาตลอดครับโอ้ยหัวสั่นมาเลยครับ หลุมก็เยอะครับ ไม่มี เกรดเดอร์หรือว่ารถไถมาเก็บหลุมให้ครับโอ้ย ดูครับโอ้ยสวดทรงองค์เอวครับ ต้องย่องครับย่องย่องแย้งนะ <laughs> ต้องย่องมาครับโอ้ยหลุมมันเยอะครับ เอาดูสิ ลูกพี่ ลั่นไหมเสียง อยากฟังเสียงครับ โอ้เร่งมาแล้วครับ ฝุ่นนี่ด้านท้ายนี่ฟุ้งกระจายมาแล้ว เออ เอาลูกพี่โชว์กล้องหน่อย อึ๊บ โอ้ก็ยังแรงอยู่กับ โอ้สโลยกครับ อึ๊บ อึ๊บร้อยเก้าห้าหรือเปล่าเนาะเนาะ <laughs> โอ้ลำนี้นี่ไม่แน่ใจครับเอ๊ะน่าจะร้อยเก้าห้าครับ เอฟ สิบเจ็ด หรือเปล่าเนาะเนาะ อู้ยลั่นกับลั่น เห็นกล้องนี่ยกมือยกมือโบกกวักมือเรียกอยู่ครับ <laughs> ขอบคุณครับทักทายเนาะ โอ้ยหลุมมันเยอะครับหลุมมันเยอะค่อยย่องครับ